ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนโปรโมทโพสต์กันนะคะสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยที่มีเพจแล้วก็อยากโปรโมทโพสต์ของเราให้คนเข้าถึงเยอะๆนะคะ ซึ่งถามว่าวิธีนี้แนะนำไหมถ้าเกิดว่าคุณมีงบน้อยโปรโมทแค่ไม่กี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มองเห็นได้ไม่เท่าไหร่หรอก สู้วิธีทำคอนเทนต์ดีๆแล้วก็ไปแชร์ในเพจที่มีคนติดตามเยอะๆหรือในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นมากกว่านะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราเข้ามา ในโพสต์ที่เราต้องการโปรโมทนะคะ อ่ะสมมุติว่าเราจะโปรโมท การสร้างหนังสั้น 3D นะคะก็กดโปรโมทโพสต์ไปพอกดโปรโมทโพสต์ไปเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้ให้เรานะคะ หน้าที่เราเนี่ยจะต้องมากำหนด งบประมาณนะคะกลุ่มเป้าหมายนะคะต่างๆว่าจะให้คนที่เราเห็นเนี่ยอายุเท่าไหร่อยู่พื้นที่ที่ตรงไหนนะคะ เลื่อนลงมาหน่อยนึงสำหรับคนที่ไม่เคยโปรโมทโพสต์มาก่อน นะคะแล้วก็ไม่มีบัตรเครดิตไม่มีบัตรเดบิตอะไรด้วยนะคะแนะนำให้ใช้บัตร Mastercard ของ True Wallet นะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะยังไม่มีนะคะก็ให้ไปกดเพิ่มวิธีการชำระเงินซะแต่อันนี้เพิ่มไปแล้วนะคะ พอกดเพิ่มไปเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยเลือกนะคะเพิ่มวิธีชำระเงินเนี่ยให้เราเลือกไปที่บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตไม่แนะนำให้ผูกบัตรเครดิตกับบัญชีโฆษณานะคะขอเป็นบัตร Mastercard ของ True Wallet ดีกว่าเพราะว่าบัตร Mastercard ของ True Wallet เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันจะไม่มีวงเงินนะคะเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเติมเงินเท่านั้นนะ อ่ะโอเค นะคะพอเรากรอกข้อมูลนะคะ ที่เกี่ยวกับบัตร True Wallet เรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้ากรอกถูกเนี่ยมันจะขึ้นเขียวแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครยังงงเอ้าเราจะไปเอาบัตร True Money Wallet หรือ V Card อะไรอย่างเงี้ยมาจากที่ไหนก่อนอื่นเลยนะคะก็ให้เราเนี่ยเข้าไปที่แอป Play Store นะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า True Wallet ก็ได้นะคะมันก็จะขึ้นมาให้เราเนี่ยดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะมันก็จะมีขั้นตอนให้เราสมัครกรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ยืนยันเลขที่บัตรประชาชนอะไรพวกนี้กรอกให้เรียบร้อยแล้วก็จำเบอร์โทรไว้นะคะซึ่งเบอร์โทรนี้มันจะเอาไว้ใช้สำหรับที่เราเนี่ยจะเติมเงินนะคะหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วให้เราเนี่ยไปทำการเติมเงินจากแอป Mobile Banking ก็ได้นะคะคือสะดวกที่สุดมั่นใจว่าหลายคนตอนนี้น่าจะมีแอป ตัวนี้กันเกือบทุกคนแล้วนะคะธนาคารไหนก็ได้ให้หาคำว่าเติมเงินให้เจอนะคะพอเติมเงินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็กด ไปเนี่ยพอกดเติมเงินเนี่ยมันจะมีผู้บริการหลายหลายองค์กรหลายบริษัทเลย ให้เราเลือก True Money Wallet นะพอกด True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกไว้กับ True Money Wallet กรอกเบอร์ไปแล้วก็กรอกยอดเงินนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ตั้งแต่100 บาทขึ้นไปต่ำกว่านี้มันจะไม่ให้เติมนะคะ ต้องมากกว่านี้นะคะ100 บาทอันนี้ตัวอย่างนะคะ พอกรอกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีใบเสร็จมาให้ แล้วเสร็จแล้วกลับไปที่แอป True Money Wallet ของเราไปดูว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ กดไปที่บัตร Mastercard นะคะที่เขียนว่า V-Card นะคะไอคอน V-Card เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้ มันก็จะโชว์นะคะ โชว์บัตรให้เราดูนะ จะปรากฏเลขที่บัตรทั้งหมด 16 หลัก แต่มันจะปิดไว้ 5 หลัก แล้วก็โชว์ยอดเงินของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ขึ้นอันนี้ให้ไปกดสร้างบัตรก่อนนะ มันจะมีคำว่าสร้างบัตรแล้วให้เรากรอกชื่อนะคะ กรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะสะกดตามบัตรประชาชนของเราก็ได้นะคะ หรืออาจจะใช้ตัวแรกเป็นตัวย่อ แล้วก็วรรคแล้วก็เป็นนามสกุลเต็มๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ พอกรอกอะไรเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดไปดูที่เลขบัตรนะคะพอเรากดไปดูที่เลขบัตรเนี่ยมันจะโชว์เลขบัตรให้เราเลย ซึ่งในเลขบัตรที่มันโชว์เนี่ย มันจะประกอบด้วยเลขทั้งหมด 16 หลักนะคะ อย่างตัวอย่างนี้คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นชื่อของเราที่เรากรอกตอนสร้างบัตรนะคะ แล้วก็วันหมดอายุสำคัญนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่โดนบัตรเครดิต ซึ่งเอาเงินออกไปกันเยอะมากเลยเนี่ย ก็คือรหัส CVC ค่ะ รหัสนี้สำคัญมาก ห้ามเปิดเผยให้ใครทราบนะคะ แต่อันนี้เนี่ยของแอดมินเนี่ยทำ Photoshop Sensor ไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวเลขสมมุติเฉยๆนะคะ เราจะกรอกทั้งหมด 4 ข้อมูลนี้ลงไปนะในบัตรกลับมาในส่วนที่โปรโมทเพจนะคะ พอเรากรอกแล้วเนี่ย มันจะขึ้นสีเขียว แต่ถ้าเกิดเรากรอกผิดอันใดอันหนึงเนี่ย มันจะไม่ยอมให้เราบันทึกนะคะ อย่างใครไปเอาบัตรVisa บัตรเครดิตของคนที่หมดอายุไปแล้วมากรอกเนี่ย มันก็จะไม่ติ๊กถูกให้ พอกดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราFacebook มันรู้แล้วแหละว่ามันจะตัดเงินกับเราที่ไหน เสร็จแล้วให้เรากลับมาในส่วนที่รายละเอียดของกลุ่มเป้าหมายนะคะ กดไปที่ดินสอนะคะ แล้วก็ไปเพิ่ม อันนี้เราจะโปรโมทเกี่ยวกับ TD เราเลือกยิ่งเราเลือกวงแคบมาแค่ไหน สมมติว่าเราอยู่จังหวัดสมุทรสงครามหรืออยู่กรุงเทพเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกโปรโมทในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยจะโปรโมทได้เยอะนะคะ แต่ถ้าเราเลือกแบบกลุ่มเป้าหมายนี่กว้างมากเลย ก็จะต้องเสียเงินเยอะเพื่อที่จะให้คนมองเห็นได้เยอะนะคะ ไม่งั้นพี่มาร์คไม่รวยหรอกเนาะนะคะอันนี้สมมติเลือกกรุงเทพมหานครไปนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราอายุตั้งแต่ 18 ปี นะคะ ถึง 65 ปีแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขามี budget มาให้เรา 700 นะคะ เราแค่ลองทดลองโปรโมทดูก่อนเราโปรโมทไป 100 บาท แล้วก็กำหนดระยะเวลา 2 วันพอนะคะ ใครจะกำหนดมากกว่านี้เนี่ย ก็เพิ่มเงินเอานะคะ เพิ่มเงิน เพิ่มระยะเวลาเอานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรียบร้อย แล้วก็กดโปรโมทโพสต์เลย นะคะ กดโปรโมทโพสต์เลยอยู่ด้านล่างสุด นะคะ พอกดโปรโมทโพสต์เลยปุ๊บเนี่ยรอนะคะ มันจะขึ้นว่าหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีกดข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจนะคะ แล้วก็ส่งโฆษณา พอส่งโฆษณาไปเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ระหว่างนะคะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะจ๊ะ พอกดอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะส่ง message แจ้งเตือนมาบนกระดิ่งนะคะ แล้วดูด้านล่างนะคะ อันที่เราโปรโมทเนี่ยมันก็จะบอกว่าสิ้นสุดภายในกี่วันผลลัพธ์เป็นอย่างไรมาดูผลลัพธ์นะคะ รอสักพักหนึ่งนะ ว่า มันขึ้นว่ายังไงนะคะ รอสักพักหนึ่ง บางคนกดโปรโมทไม่เห็นขึ้นอย่างนี้เลยรอก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีกระดิ่งแจ้งเตือนมาก็คือมันอนุมัติโฆษณาให้เราแล้วล่ะนะคะอย่างอันเนี้ยผลลัพธ์ที่เรากดมาดูนะคะ ก็คือเราโปรโมทแค่กรุงเทพนนทบุรีเท่านั้นประมาณแค่นี้นะคะ ซึ่งดูจากสถิติแล้วเนี่ย ผู้ชายโหสนใจคลิปนี้เยอะมากเลย ผู้หญิงแค่ 18% เองนะคะ ในการทำ 3D ยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากลองโปรโมทเพจก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ด้วยบัตร True Money Wallet V Card นะคะ จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ อย่าไปใช้บัตรเครดิตเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันหักเกินอะไรเงี้ย ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ให้เขาคืนเงินอีกนะคะ หรือไม่แบบข้อมูลรั่วไหลโดนหักเงินในบัญชีไปอีกนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Animate ด้วยค่ะ